เลยทุกคนเอ้ยมัน
นั่งแหละ นั่งแหละ
แกงฮ้อนเนาะใครจะเจอมีฮ้อน
สบายดีกับบรรยากาศยามเช้าๆทุกคนอยู่โฮอยู่โซนคือเก่านอนคืนที่2เลยทุกคนเช้าไทยนอนโซนมื้อนี้นะ ไปตื่นมาตอนเช้าเราก็ดังไฟนึ่งข้าวก่อนทุกคน เด็กน้อยซัมมาเล่ก็ยังไม่ได้ตื่น สาย อยู่โฮอยู่โซนนะบรรยากาศดีดีทุกคนยามเช้า เสียงนกก็ฮ้องหลาย โอ้ย โอ้ ใครจะอูตำ นึ่งข้าวสุกแล้วกะ หายามากลับก่อนทุกคน ฮัลโหลซึ้งว่ะเอาโก้ย เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งๆเบิดคืน มันมีเอาซ้ำนูนะ ฮะ ยังคือเก่าอยู่อะกลับกะ โอ้ทุกคนเบิ่งนี่ ตัวนี้ก็ร้อนป้ามันกินระดะระดุมฮะ ยายไปเบิดเลย มิลันโอ้ย สิได้เด้พอลั่นให้แน่ก็มี กินจนเบิด ก็ไม่ยอมลั่น ล้างนี่ร้อนทุกคน ฮะ เบิดเลย แต่ว่ามีลั่นซ้ำ โอ้ หอยขี้นูพุ่น ตอนบักใหญ่ หามีไร นะขนาดตีนแบบนี้กับมันยังไม่หลุด มันกินอยู่เขากู โอ้ทุกคนเลย ซองล่างมันกินจนเบิดไม่ยอมลั่น อย่าซะ มันไม่เคยกินแหละโนมือนี้ไม่ได้มือนี้กับมือหน้าเขาก็เอามือทุกคน โอ้คนน้อยยังนอนอยู่ทุกคนเอ้ย ยังไม่ตื่นจ้ะยังไปเบิ่งเขาก่อน นอนเดี๋ยวเลย แจ้งอะไรยังไม่ลุก อาโก้ย นอนปิ่นโฮปิ่นหาง <laughs> สองไอ้น้องผู้ไทยเพิ่นเมื่อเช้านี่เพิ่นไปแต่ดึกๆทุกคนเมื่อวานนี่เพิ่นเห็นคุยอ้นแล้วเพิ่นไปแต่ดึกๆเชยได้เพิ่นเชยเด้ทุกคนสาวผู้ไทยก็พยายามมากลับไม่ได้ซ้ำขึ้นมาละกินของเก่าแหละแต่ว่าบ่าวผู้ไทยเพิ่น นี่ ได้อ้นทุกคน เจ้าฮักแฮวเปื่อย
มีได้
ยังไม่ได้ฮักแฮวบ่
ครบเลย
ได้ของแสบอีกแล้วทุกคน
เอ้ยเพิ่งกินอ้อมมาบ่
หอย บ่าวผู้ไทยเพิ่นมักได้ทุกคนจีหอยนี่ จีหอยจีกระปู
อ่อนป่า
สุกแล้ว หอยจีจีหอย ทุกคนเอ้ยมันนี่ ตัวอ้น เปาะวายก่อนทุกคนเลย อ้นแหละ ทับอิดไว้อย่าเผาแหละเปลี่ยนเจอต้ม น้ำเอาต้มน้ำ โลเอา แล้วก็จังไปเผาเฮยแฮม เฮาอ้อมสวายวายกันมันนี่สี่โด่งทุกคนอ้อมสวายสี่โด่ง ซื้อรสดีนะ
ซื้อมาที่ห้างเลย มันหอม
เขาต่ำเชียวอันนั้นเลยแหละ ต่ำข้าวเบื่อจะหน่อยก็ซื้อน้ำข้าวเบื่ออันไหนมาเตี๋ยว อันนี้เขาต้มก่อน เขาโค้แล้วก็ต้มก่อน โค้ คือมันหอมแล้วก็จะเอาเสื้อน้ำต้มเพื่อแบบซีนกระดูกมันไปเปื่อยก่อนนะ แล้วเราก็จะออม
นั่งแหละ นั่งแหละ นั่งแหละ
โคมาเนาะจะได้เขาก็ซื้อน้ำเพิ่มมันเต็ม ว้ายคนน้อยมองลีลอสบายดีนะลูก สบายดีอายเด้
สบายดี
เฮ้ยน้องนั่งแน่
นั่งเลย
เสียงกันนั่งอู่แล้วบัดนี้อู่ก็คือคันไผ่ก็ยังเสียงกันนั่ง ต้มน้ำจนยีแห้งเลยทุกคน พอแหละ ซ่อมไว้ก่อน
เคยจะได้กินแล้วบัดนี้ ขั้นตอนสุดท้ายทุกคนเลย เสือวายแล้วก็วายเปื่อย กินได้บัดนี้
เสือผักกระผู
ผักกำโพเนาะ ใส่ผักกำโพแล้วก็ปรุง
ทาเฮอบายไปจ้ะ กำลังจะแล้ววามปึ๊บ
<laughs>
อ้อมผักกระผู ผักแมงลักผักงูลัก หรือว่าผักอีตู
เจ้า ว้าว น่าแซ่บบลี
มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เปิ้ล
เปิ้นเบิด พากันไปอาบน้ำจะได้เนาะ นี่กินข้าวแล้วไปอาบน้ำ อาบน้ำ
อันน้ำโพยเนาะอาบะ หาหอยเหรอ
กินตอนบ่ายครับอะไรมักตอนบ่ายทุกคน กินหรอ ครับ กิน นอนบนบ่เมื่อคืนนี้ บน
ไปเลยฮอนป่ะ
ขอกินเดี๋ยวฮ้อนเด้อ
แซ่บเลย
หากระปุก ฮ้อน จ้ำจ้ำจ้ำเอา
สามคำอิ่มเลยปันเขา
กินหรอ อืม อืม ไม่แช่ไปเลยน้องเนี่ย
นั่งนี้นั่งนี้ด้วย
เขาแม่แม่
ไม่เลยค่ะเลยโอ้เก่งอะไร ข้าวปันเป็นไงเบิด
แซ่บ
จับมา